กำลังนั่งคิด ว่า เราผิดหรือใครผิด ที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน แล้วส่งลูกหลานไปเรียน หวังจะให้ลูกเอาวิชาความรู้ มาพัฒนา อาชีพ การงาน การเงิน ดูแลครอบครัว ให้มันมีอาชีพที่ยั่งยืน ไม่เดือดร้อน บางคนส่งลูกไปเรียนมหาลัย ก็หวังจากให้ลูกได้เรียนรู้และเอาความรู้กลับมาทำมาหากิน และเราพอได้พึ่งบ้างตอนแก่ยามที่เราไม่มีแรงทำงาน เพราะพวกเราส่วนใหญ่ของประเทศคือชาวบ้าน ตาดำๆที่ไม่ได้รวยมากมาย แต่อยู่ได้ด้วยปริญญาชีวิต ที่ไม่เอาเปรียบใคร ไม่รังแกใคร มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน อยู่กันในสังคมอย่างมีความสุข แต่พอส่งให้ลูกไปเรียน ลูกกลับกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว บ้ากับวิชาที่ไปเรียนโดยขาดประสบการณ์ชีวิต สรุปกูผิดหรือมึงผิด ที่อุตส่าห์ให้ไปเรียนรู้แต่ดันโง่กว่าควาย เพราะความรู้ทักษะชีวิตมึงยังไม่มี แค่มึงโดนเขาจูงจมูก เขาเรียกว่ามึงคือปัญญาชน ปัญญาชนอยู่ก้นครัวได้นะ ปัญญาชนไม่จำเป็นต้องไปอยู่กลางถนน ปัญญาชนต้องมองให้กว้างกว่านี้ อย่าแค่คำว่าปัญญาชนแล้วดูให้มึงวิเศษกว่าคนอื่น ให้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินหลอกลวงต้มตุ๋นไปทำการอันมิควรกับแผ่นดิน ฉะนั้นการที่มึงไปเรียนกันเยอะๆ กูนึกว่ามึงจะฉลาด กว่าพวกกูที่มีปริญญาชีวิต อยู่จนมาทุกวันนี้ ด้วยทักษะและก็ปริญญาชีวิตที่ต้องเรียนรู้กันทุกวัน แต่พวกมึงเพิ่งก้าวเข้าไปเรียนรู้หลักวิชาการที่คนอื่นเขาเขียนเอาไว้ เขาให้ไปเรียนเรียนรู้เพื่อเอามาปรับปรุง เอามาใช้ให้มันถูกต้อง ไม่ใช่เอาไปรังแกคนอื่น ไปขโมยสิทธิของคนอื่น พวกกูนั่งตาดำๆอยู่บ้านนอกเนี่ย ถูกขโมยสิทธิ์เพราะพวกมึงนะ พวกกูไม่ได้ออกไปประท้วงกับพวก